ต้องคันนี้เลยครับ Toyota ครับ Fortuner ครับ 2.4V ครับ ปี 2019 ครับ รถสภาพเดิมๆ สวยๆ ครับ เจ้าของแค่มือเดียว เลขไมล์ครับอยู่ที่ 20,000ครับ 7,000 นะครับ ลายของตัวด้านหน้าครับ ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาแล้วครับ ไฟเป็นในส่วนตัวโปรเจคเตอร์นะครับ ด้านข้างครับได้แม็กอลอยครับขนาด 18 นิ้วที่เป็นสี two-tone เลย ยางได้ยางครับปี 2019 ของ Dunlop ครับ ด้านข้างเป็นกระจกพับไฟฟ้าครับ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างครับลายของตัวฝาหลังคันนี้เป็นไฟฟ้าแล้วครับด้านข้างมีให้มีมุมของตัว smart ครับ keyless ให้ครับ ภายในคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะครับ สีน้ำตาลเบาะแท้ๆเดิมจากโรงงานครับเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับ พวงมาลัยครับเป็น multifunction นะครับ มีปุ่มของตัวครับ push start หรือตัว engine start stop ครับพวงมาลัย สามารถเชื่อมต่อบลูทูธครับรับสายวางสายครับสั่งการด้วยเสียงได้ครับ แล้วก็มีปุ่มของการเช็ค onboard ครับแอร์แบ็กมีให้ หน้าจอครับขนาด 7 นิ้วพร้อมกล้องมองหลังครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้ครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติเลย เดี๋ยวเราพามาชมดูลายของรถเต็มๆคันนี้ด้วยกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการครับ วันนี้พบกับEP แรกครับ เกี่ยวกับการนำเสนอครับรายละเอียดของตัวรถครับ PPV ครับ 7 ที่นั่งครับ ที่เป็นในส่วนตัวครับ SUV ครับพื้นฐานของตัว Toyota ครับ Revo นะครับกับ Toyota ครับ Fortuner ครับ 2.4V ครับปี 2019 ครับคันนี้รถสภาพเดิมๆ สวยๆ ราคาครับอยู่ที่ 999,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าครับท่านใดครับที่สนใจครับหรือกำลังมองหารายละเอียดของตัวรถ PPV คันนี้ครับ 7 ที่นั่งครับปี 2019 สภาพสวยๆคันนี้สามารถเข้ามาดูรถก่อนได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์ครับที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์ครับอยู่ซอยเสรีไทย 68 ครับแยก1มินบุรีกรุงเทพมหานครครับเดี๋ยวเราพามาชมดูรายละเอียดของตัวรถด้านหน้าด้วยกันครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนครับในส่วนของรายละเอียดของตัวไฟฝั่งซ้ายนะครับไฟครับจะได้เป็นโปรเจคเตอร์แล้วครับหลอดด้านในจะเป็นหลอดลูกแก้ว LED เลยจะมีในส่วนของตัวไฟ daytime ครับที่เป็น LED ครับ5หลอดเรียงครับสวยๆคันนี้สกรีนด้านข้างครับของส่วนของตัวงานโคมครับตัดด้วยสี silver สีโครเมียมสวยๆครับด้านในครับจะตัดอะไรของตัวงานครับที่เป็นพลาสติกสีดำสวยๆของสี piano black ในส่วนตัวคิ้วข้างบนครับด้านบนของตัว Fortuner เลยเขาจะทำในส่วนตัวงานสกรีนด้านบนครับที่เป็นโครเมียมครับสวยๆครับกระจังด้านหน้าครับเหมือนเดิม3ชั้นงานโครเมียมกับโลโก้หรือแบตของตัว Toyota นะครับฝั่งขวาเหมือนกันครับงานสกรีนคิ้วครับที่เป็นงานโครเมียมหลอดด้านในเป็นหลอดลูกแก้ว LED ครับพร้อมกับในส่วนตัวไฟ Daytime LED นะครับทั้ง 5 หลอดเรียงสวยๆด้านข้างครับโคมสภาพเดิมๆจากโรงงานตัดสกรีนงานที่เป็นในส่วนตัวงานโครเมียมตัดกับงานด้านในโคมที่เป็นสี piano black สีดำเงาๆในส่วนตัวคันนี้ลูกค้าจะได้แล้วตัวไฟตัดหมอกหรือไฟ fog lamp คู่หน้ามาแล้วครับในส่วนตัวงานของตัวไฟ fog lamp ด้านข้างครับจะตัดงานสกรีนหรือตัวแบชครับด้วยงาน โครเมียมสวยๆด้านในจะเป็นงานพลาสติกครับสีดำ piano black เงาๆไฟตัดหมอกมีให้เหมือนเดิมครับในส่วนตัวคันนี้ติดตั้งลายของตัวงานสเกิร์ตมาให้ครับที่เป็นของ วาซูมานะครับพร้อมเลยชุดแต่ง ลายของตัวกระจังหน้าครับช่องรับลมเหมือนเดิมครับเป็นในส่วนงานพลาสติกครับที่เป็นแผงครับคันนี้ฝั่งขวา เหมือนเดิมครับงานไฟตัดหมอกครับตัดงานสกรีนที่เป็นโครเมียมด้านในเป็นพลาสติกสีดำเงาๆของตัวสี piano black เลย มีติดตั้งแล้วนะครับในส่วนของตัวงานสเกิร์ตครับรอบคันของวาซูมานะครับคันนี้ คือลูกค้านำออกไปไม่ต้องไปแต่งเพิ่มครับคันนี้ค่อนข้างจะดูพรีเมียมและออกแต่งออกมาค่อนข้างจะเท่อยู่แล้ว ในส่วนตัวในของตัวงานทะเบียนนะครับเดี๋ยวผมทำการโอนงานทะเบียนให้เป็นของทางกรุงเทพมหานครนะครับเดี๋ยวเราพามาชมดูรายละเอียดของตัวฝากระโปรงด้านหน้าด้วยกัน เริ่มจากฝากระโปรงครับในส่วนตัวฝากระโปรงครับด้านหน้านะครับสภาพเดิมๆรถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยเรามาทำการรีวิวให้เห็นก่อนนะครับให้ดูรายละเอียดของตัวงานฝากระโปรงนะครับไม่มีรอยขีดขูดหรือรอยลักยิ้มของการ รอยกระบุบหรือการเคาะงานโครงสร้างนะครับหรือการชนโครงสร้างของตัวฝากระโปรงด้านหน้าครับเพชรยนต์ของเราครับการันตีให้อยู่แล้วในส่วนของตัวโครงสร้างครับถ้าลูกค้านะครับรับรถไปนะครับเจอรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักครับทางเรารับซื้อคืน 100% เลย ต่อมาครับรายของงานฟิล์มคันนี้ติดตั้งงานฟิล์มให้แล้วครับที่เป็นด้านหน้า 60% นะครับด้านข้างเป็น 80% กระจังด้านหน้าแนบชิดติดเหมือนเดิมครับงานสเกิร์ตที่ติดตั้งมาให้ครับสวยๆคันนี้ ตีอะไรของตัวโป่งซุ้มล้อด้านข้างครับที่เป็นงานพลาสติกสีดำเหมือนกันแม็กครับเป็นแม็กขนาด 18 นิ้วครับที่เป็นสี two-tone นะครับด้านในเป็นสีเทาครับปัดเงาด้านนอกเป็นสีเงินปัดเงาเป็นแม็กขนาด 18 นิ้วครับน็อต 6 รูครับด้านหน้าเป็นเบรกดิสครับพร้อมกับยางของตัวดันลอปขนาดหน้ากว้างของตัวยางคันนี้นะครับเดี๋ยวอยู่ที่ 265 นะครับความหนาอยู่ที่ 60 เป็นยาง R18 ลายของตัวปียางครับปีเดียวกับรถครับปีเดียวปี 2019 นะครับ ถ้าลูกค้ามาดูลายของตัวยางแล้วครับไม่โอเคเดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์ให้ทั้ง4ล้อที่เป็นยางปี 20 นะครับแต่จากที่ผมให้ดูนะครับ หน้ายางสภาพเดิมๆสวยๆครับตรงนี้ความลึกของตัวดอกยางยังใช้งานได้หน้ายางไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวนะครับถ้ามีร้าวผมเปลี่ยนให้ทั้ง4เส้นอาจจะเป็นยางเปอร์เซ็นต์ให้ดูแม็กนะครับแม็กไม่มีปีรอยฟุตบาทนะครับ แม็กสภาพเดิมๆไม่มีปีรอยฟุตบาทครับเป็นแม็กขนาด18นิ้วสวยๆครับคันนี้ ได้อะไรของงานแม็กที่ไปดูพรีเมียมครับสวยๆเท่ๆอยู่แล้วคันนี้ด้านหน้าครับ โช้คเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยถอดหรือการซึมรั่วของการโช้คด้านหน้านะครับรถคันนี้เดี๋ยวเราทำการปรับสภาพครับชำระล้างครับทำสปาเบื้องต้นครับก่อนส่งมอบครับคันนี้เดี๋ยวเราตรวจเช็คระบบของตัวไฟให้ครับในส่วนตัวอะไรของรถของ Fortuner คันนี้ ในส่วนตัวซุ้มล้อพลาสติกครับอาจจะมีคราบโคลนนะครับแต่ให้ดูรอยก่อนว่าไม่มีรอยแตก หมุดของการยึดหัวน็อตทุกอย่างสภาพเหมือนเดิมบังโคลนมีให้นะครับ ในส่วนของตัวด้านข้างคันนี้ครับในส่วนของตัวกระจกนะครับ กระจกจะเป็นกรอบฝาเดียวกับตัวรถครับ มีกระจกพับเป็นไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างครับ ตัดงานสกรีนขอบด้านล่างที่งานเป็นพลาสติกสีดำด้านกันสาดติดตั้งให้แล้วครับ ประตูทั้ง 4 บานนะครับลายของตัวด้านข้างครับ มีบันไดให้ บันไดครับจะเป็นงานพลาสติกครับที่เป็นในส่วนของตัวฐานด้านบนนะครับ ตัดกรอบขอบงานที่เป็นสีบรอนซ์นะครับ แล้วเลยของงานสติกเกอร์ครับ ติดตั้งมาให้สวยเลย ของ b y t e r Studio เลยคันนี้ครับ ตัดคาดยาวครับ ในส่วนของกระจกนะครับแท้ๆเดิมๆจากโรงงานนะครับ มีระบบของตัว Safety System ครับ Auto Alarm กันการโจรกรรมของบานบุคคลที่ขับ แล้วก็บุคคลที่นั่งด้านข้างกระจกเดิมๆจากโรงงานนะครับ ด้ามจับของประตูฝั่งซ้ายของบุคคลที่นั่งด้านข้างนะครับ เป็นในส่วนของตัวระบบของตัว Smart Keyless แล้ว หรือ Smart Entry นะครับ มีปุ่มให้ทั้งสองฝั่งประตู ด้ามจับเป็นโครเมียมนะครับ มีกันรอยมือโครเมียมครับเดิมๆจาก โรงงานของทางศูนย์โตโยต้านะครับ มีมาให้ ในส่วนของตัวแผงประตูครับ ฝั่งซ้ายครับ ให้ดูนะครับพลาสติกขึ้นรูปเหมือนกันครับ สีดำตัดงานครับ ในส่วนของตัวงาน trim the skin ครับที่เป็นสีบรอนซ์มีวัสดุ soft touch ครับด้านข้างที่เป็นหนังสีน้ำตาลครับ ด้านข้างตัดตะเข็บด้านสี ขาวนะครับ กระจกเลื่อนลงครับเป็น one touch auto ทั้ง 4 บานครับของบานประตูของ TOYOTA Fortuner นะครับ tweeter มีให้ครับ ให้ดูที่วางขวดน้ำแก้วน้ำครับลำโพงด้านหน้าครับกับพร้อมกับไฟในส่วนตัวแผงประตูด้านหน้านะครับ ให้ดูรอยแผงประตูนะครับ สภาพเดิมๆสวยๆครับตะเข็บซิลิโคนครับรอยเม็ดอาร์คเดิมๆลูกยางไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับ มีผมทำการเปลี่ยนให้นะครับ ให้ดูรอยโครงสร้างของตัวแผงประตูก่อนเม็ดอาร์คกลมๆเดิมๆไม่มีการตัดต่อการเคาะเพิ่มเติมมานะครับ รถสวยๆครับกับเลขไมล์แค่หลัก 20,000 เองคันนี้ราคาอยู่ที่ 999,000 บาทครับ สามารถโทรมาสอบถามกับทางผมได้ก่อนเลยที่เบอร์ 064 ครับ 1466023 ครับหรือแอดไลน์ตามเบอร์นี้เลยครับเซลเม้งยินดีให้ทุกคำปรึกษาครับไม่ว่าจะเป็นเลยของตัวรถครับหรือว่าทางไฟแนนซ์ทุกอาชีพของลูกค้าไม่มีปัญหาครับสามารถโทรมาสอบถามผมก่อนได้เลย ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการครับพนักงานบริษัทครับหรือว่าในส่วนของการทำสวนทำไร่สวนยางตรงนี้โทรมาถามผมก็ได้เลย ต่อมาครับให้ดูหัวน็อตของตัวการยึดของตัวแผงประตูฝั่งซ้ายนะครับ หัวน็อตเหลี่ยมเดิมๆไม่มีรอยของการขันของตัวชุดประแจนะครับรอยงานของตัวเสา A สวยๆเดิมๆนะครับดูด้านในของตัวหัวน็อตครับไม่มีรอยถลอกของตัวหัวน็อตนะครับ รอยโครงสร้าง รอยเม็ดอาร์ค marking ครับของตัวขอบประตูฝั่งซ้ายกลมๆเดิมๆนะครับ ให้ดูเลยสวยๆคันนี้เลขไมล์น้อยๆครับถ้าซื้อราคาป้ายแดงครับตกอยู่ประมาณล้านกว่าบาทนะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ1.6 ล้าน 1.7 ล้านได้ครับคันนี้ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ขนาดดีเซล 2.4 ครับตัว V คันนี้ ในส่วนของตัวภายในครับจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วครับทั้งสองฝั่งครับไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่ขับ แล้วก็บุคคลที่นั่งด้านข้างครับ เบาะปรับได้ครับปกติแล้ว6ทิศทางครับเบาะเป็นหนังสีน้ำตาลครับตัดตะเข็บด้ายสีขาว เบาะเดิมๆจากโรงงานเลยครับตัด ทำในส่วนของตัวดีไซน์ของการ ในส่วนตัวเบาะนะครับ ค่อนข้างจะกระชับในการนั่งนะครับ ให้ดูนะครับเบาะสภาพเดิมไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยย่นนะครับ ในส่วนของตัวด้ามจับครับมีให้ของบุคคลที่ขึ้นด้านข้างนะครับ ต่อมาครับในส่วนของงานเสาบี สีเดิมๆนะครับไม่มีการเก็บงานสีเพิ่มเติมนะครับรอยหัวน็อตนะครับให้ดู ไม่มีการถอดของตัวชุดประแจทั้งด้านล่างด้านบนนะครับสีเดิมๆสวยๆเลยเลขไมล์น้อยๆแค่ 20,000 กว่าเองครับคันนี้โทรมาถามผมก็ได้เลยที่เบอร์ 0641466023 ครับคันนี้ ในส่วนของตัวแผงประตูฝั่งซ้ายเหมือนกันครับด้ามจับโครเมียมครับมีการรอยของตัวโตโยต้าที่เป็นโครเมียมเหมือนกันครับกระจกแท้ๆเดิมนะครับจากโรงงานแล้วการสัตติดตั้งให้แล้วครับในส่วนตัวแผงประตูฝั่งซ้ายด้านหลังนะครับเหมือนกันพลาสติกขึ้นรูปครับมีในส่วนของตัว trim หรือว่า skin ครับที่เป็นสี เป็นเพจของตัวสีบรอนซ์ของตัว Fortuner ด้านข้างของตัวแผงประตูนะครับตัดงาน skin ด้านหน้าครับที่เป็นสีบรอนซ์เลยมีวัสดุ soft touch ครับที่เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลหุ้มครับกระจกไฟฟ้าเลื่อนลง one touch auto ทั้ง 4 บานเลยให้ดูด้ามจับเป็นโครเมียมบทเซ็นทรัลล็อกมีให้ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำลำโพงมีให้ครับไฟทับทิมในส่วนตัวไฟคอนโซลของตัวแผงประตูมีให้ประตูทั้ง 4 บาน ให้ดูนะครับด้านหลังของแผงประตูจะมีปุ่มล็อกเด็กนะครับไม่สามารถเปิดจากภายในได้กรณีที่เรามีเด็กมาด้วยนั่งมาด้วยครับทำการเปิดปิดได้ครับตรงนี้เปิดได้จากภายนอกอย่างเดียวในส่วนของตัวลูกยางขอบประตูสภาพเดิมๆครับตะเข็บซิลิโคนรอยเป็นอาร์ค รถของเราครับตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ครับทุกคันไม่มีรถของการพลิกประวัติพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักครับเดี๋ยวผมทำการตรวจสอบเช็คกับทางศูนย์ให้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดครับสนใจกับตัว Toyota Fortuner 2.4V ครับปี 2019 ครับคันนี้เลขไมล์อยู่แค่ 20,000 นะครับราคารถครับอยู่ที่ 999,000 บาทครับสามารถเข้ามาดูรถก่อนได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์เลย ในส่วนของตัวแผงประตูครับหัวน็อตการยึดยังเหมือนเดิมนะครับไม่มีรอยของการถอดนะครับให้ดูรอยงานเสาบี รอยโครงสร้างเดิมๆสวยๆเหมือนกันครับในส่วนของแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้าย ด้านใน จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันครับเบาะหนังสีน้ำตาลแท้ๆเดิมจากโรงงานนะครับตัดตะเข็บด้ายสีขาวครับ มีในส่วนตัวหมอนรองคอทั้ง 3 จุดนะครับเป็นรถ 7 ที่นั่งครับคันนี้รถ PPV ครับที่เป็น SUV ของพื้นฐานของตัวกระบะ Toyota Revo นะครับคันนี้ ให้ดูก่อนที่พักแขนมีให้ครับในละเอียดของตัวที่รองคอมีให้ทั้ง 3 จุดนะครับสามารถที่จะพับลายของตัวงานเบาะลงไปได้ครับใช้พื้นที่ ตรงแถว 2 ครับได้เบาะแถว 3 ก็ทำการพับได้เหมือนกันเดี๋ยวผมทำการพับให้ดูว่าจะพับจากทางด้านข้างนะครับ ให้ดูนะครับพรมมีให้แล้วสีน้ำตาลเดิมๆสวยๆรถรอบคันเลยคันนี้งาน headroom ครับสีเบจสวยๆเดิมๆนะครับ มีช่องแอร์ให้พร้อมไฟคอนโซลมีให้แล้วด้ามจับมีให้ ลายของตัวงานคอนโซลแอร์ด้านหลังก็มีนะครับ ในส่วนของตัวรายละเอียดนะครับในส่วนของตัวล้อด้านหลังครับฝั่งซ้าย แม็กเหมือนเดิมครับจากโรงงานแม็กสี two-tone ขนาด 18 นิ้วน็อต 6 รูฝาครอบมีให้แล้วด้านหลังเป็นเบรกดิสเหมือนกันจะได้เบรกดิสทั้ง 4 ล้อครับคันนี้ยางดันลอปครับปี 2019 นะครับ ให้ดูรอย แม็กครับไม่มีรอยปีนฟุตบาทนะครับยางสภาพเดิมๆสวยๆเลยคันนี้ ปี 2019 แต่ยางผมบอกเลยว่ายังใช้งานได้อีก 2-3 ปีนะครับไม่มีรอยแตกร้าวครับ หรือรอยฉีกขาดของตัวในงานของตัวแม็กนะครับให้ดูนะครับ ในส่วนของตัวกระจังด้านหลังแนบชิดติดเหมือนเดิมครับ มีตัวคิ้วของตัวโป่งครับที่เป็นงานพลาสติกสีดำด้านครับให้ดูนะครับรอยโครงสร้างและก็สีครับไม่มีการตัดต่อครับ หรือการเคาะงานเพิ่มเติมมานะครับให้ดูริ้วรอยนะครับอาจจะมีคราบเศษโคลนเล็กน้อยอยู่ผมทำการชำระล้างครับทำสปาทำการ refurb ภายในครับเบื้องต้นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับล้างห้องเครื่องให้ลูกค้าก่อนส่งมอบอยู่แล้วในส่วนตัวงานไฟท้ายครับเป็นในส่วนตัวงาน LED นะครับให้ดูนะครับไฟท้ายของตัวไฟเบรกครับงานไฟเลี้ยวจะเป็นหลอดไส้ครับในส่วนของงานไฟถอยก็เป็นหลอดไส้เหมือนกันตัดงานสกินครับที่เป็นในส่วนตัวงานโครเมียมของตัว Fortuner ให้ครับแบตของตัว Toyota มีให้ ในส่วนของงานโคมไฟฝั่งขวาครับเหมือนกันครับไฟเบรกเป็น LED ครับไฟเลี้ยวกับไฟถอยเป็นหลอดไส้ครับอันนี้ติดงานสเกิร์ตครับด้านหลังให้แล้วครับที่เป็นงานของตัววัตซูมาครับ พร้อมกับงานสกินที่เป็นพลาสติกสีดำด้านใน กับตัดข้างนอกครับตัดคิ้วขอบที่เป็นงานโครเมียมเลย คันนี้ในส่วนตัวงานฝาท้ายครับ จะได้ งานเปิดที่เป็นไฟฟ้าครับมีในส่วนตัวอะไรของตัวกล้อง มองหลังพร้อมครับติดงานสปอยเลอร์ด้านบนครับพร้อมกับไฟเบรกครับเพิ่มเติมจุดที่3ครับแล้วจะมีในส่วนตัวลูกแหลกหลังคานะครับด้านบนที่เป็นงานสีบอลสวยๆครับ ให้ดูรอยหลังคาก่อนครับไม่มีรอยบุบหรือรอยขีดข่วนหรือรอยลักยิ้มนะครับมีครีบฉลามของตัว Shark Tail ครับตัวรับสัญญาณให้ด้านบนแล้วครับ ในส่วนของตัวรายละเอียดคันนี้เดี๋ยวผมทำการเปิดให้ดูงานท้ายมีแม่เหล็กของตัวไล่ฝ้าครับกับที่ปัดน้ำฝนให้พร้อม ด้านในกระบอกโช้คเดิมๆครับสวยๆนะครับให้ดูรอยฝาท้าย ไม่มีรอยของการถอดของตัวฝาท้ายนะครับ รถเลขไมล์แค่ 20,000 เองกับรถปี 19 ครับราคา 999,000 โทรมาสอบถามผมได้เลยที่เบอร์ 064 ครับ 1466023 ครับผมบอกเลยรถอย่างนี้อยู่ได้ไม่นานครับเลขไมล์น้อยสภาพดีราคาถูกกว่า หลาย ครึ่งแสนเลยครับ ในส่วนของตัวกระบอกครับสภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยของการถอดนะครับไฟเดิมๆแท้ๆจากโรงงานเลย ให้ดูงานฝั่งซ้ายครับสภาพเดิมๆครับรอยบอดี้เดิมๆสามารถที่จะเก็บ รายของตัวงาน เพิ่มเติมมาได้นะครับมีพรมให้เรียบร้อยครับสามารถที่จะทำการ พับ รายละเอียดของตัวเบาะด้านหลังได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนตัวงานคล้องครับ ด้านข้างขออนุญาตทีครับ ทำการคล้องงานเบาะได้ด้านข้างใช้พื้นที่ใช้สอยครับของตัวแถวที่3แล้วก็แถวที่2ครับขึ้นไปได้ปกติเลย คันนี้ครับในส่วนของตัวด้านหลังครับมีช่องแอร์ให้ทั้ง 2 จุด มีด้ามจับของบุคคลที่นั่งด้านหลังให้เป็นรถ 7 ที่นั่งนะครับคันนี้สามารถพับเบาะแถว2แถว3ได้ปกติ ให้ดูนะครับสาย safety belt มีให้ไฟคอนโซลด้านหลังมีให้พร้อมนะครับ คอนโซลตรงกลางก็มีแล้วก็ด้านหน้าก็มีให้นะครับ ต่อมาครับลายของ ฝั่งขวา ให้ดูนะครับกระจังด้านหลังแนบชิดติดเหมือนเดิมไฟทับทิมมีให้พร้อมแล้ว ทั้ง 2 จุดครับ ฝั่งขวาเหมือนกันครับแม็กอลลอยเดิมๆจากโรงงานเลยครับดีไซน์ออกมาค่อนข้างจะดูสปอร์ตและพรีเมียมอยู่แล้วในส่วนตัวงานแม็กนะครับยางปี 19 ให้ดูรอยคัสซีโครงสร้างครับ สภาพเดิมๆเหมือนกัน ไม่มีการตัดต่อนะครับ การเชื่อมต่ออาจจะมีคราบเศษฝุ่นเล็กน้อยอ่ะเดี๋ยวผมทำการชำระล้างให้ ผมมาทำการรีวิวให้เห็นก่อนเลยว่าทุกอย่างสภาพเหมือนเดิมไม่มีรอยแตกนะครับ อาจจะมีแค่คราบเศษโคลนมาครับคันนี้เพราะว่าเราเพิ่งรับเข้ามายังไม่ทำการปรับสภาพนะครับ งานบันไดเดิมๆนะครับ จากโรงงานเลยให้ดูครับ บันไดสีดำครับ ตัดงานสกรีนที่เป็นสีบรอนซ์ด้านจับของแผง ประตูบานขวา โครเมียมนะครับ ด้านในกันรอย เป็นงานโครเมียมของโตโยต้ากระจกเดิมๆแท้ๆจากโรงงานนะครับ กันสาดติดตั้งให้แล้ว มีลูกแตกหลังคาทั้งสองฝั่งนะครับ งานออดี้เดิมๆสวยๆครับ ในส่วนของตัวแผงประตูฝั่งขวาเหมือนกันครับ งานพลาสติกขึ้นรูป วัสดุ soft touch ครับ ตัดงานสกรีนที่เป็นสีบรอนซ์มี central lock ด้ามจะเปิดประตูโครเมียม one touch auto ประตูทั้ง 4 บาน ลำโพงที่วางแก้วน้ำมีให้ครับ แล้วก็ในส่วนตัวงานไฟแผงประตูมีให้เหมือนกันประตูทั้ง 4 บาน ให้ดูรอยโครงสร้างครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ ให้ดูรอยเป็นอาร์คกลมๆเดิมๆไม่มีรอยของการตัดต่อเชื่อมต่อและงานเคาะเพิ่มเติมนะครับ รอยงานสีเดิมๆสวยๆงานเสาซี หัวน็อตงานเสาบีครับให้ดูนะครับ ไม่มีรอยของการถอดของตัวหัวน็อตแผงประตูนะครับ งานเสาบีเดิมๆสวยๆประตูครับฝั่งบานบุคคลขับครับมีในส่วนตัวปุ่ม smart key หรือตัว keyless ให้แล้ว กระจกเดิมๆโรงงานมีระบบของตัว auto alarm ตัดคาดงานสติกเกอร์ให้ด้านข้างครับ แม็กด้านหน้าสภาพเหมือนเดิมเหมือนกันแม็กอลลอยครับไม่มีปีรอยฟุตบาทนะครับ ให้ดูโช้คแห้งๆเดิมๆนะครับ จากโรงงาน จากด้านหน้าแนบชิดติดเหมือนเดิมปกติครับ ตัดในส่วนตัวคิ้วงานของตัวโปะซุ้มล้อที่เป็นงานพลาสติกสีดำเหมือนกัน คันนี้จะได้เป็นเบรกครับดิสทั้ง 4 ล้อนะครับแม็กขนาด 18น็อต6รูฝาครอบมีให้ครับ กระจกครับพับไฟฟ้าเหมือนกันครับ ฝาครอบเป็นสีเดียวกับตัวรถครับ มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างครับคันนี้ ในส่วนของตัวภายใน แผงประตูบานบุคคลที่ขับครับ พลาสติกขึ้นรูปครับเหมือนกันวัสดุ soft touch มีพับไฟฟ้าครับ งาน tweeter แผงประตูด้านหน้ามีให้แล้ว มีระบบ central lock ครับล็อกกระจกและ one touch auto ทั้ง 4 บานที่วางขวดน้ำแก้วน้ำมีให้ครับพร้อมกับลำโพงด้านหน้าให้ดูรอยโครงสร้างของงานเสา A ฝั่งขวาหัวน็อตเดิมๆนะครับ ด้ามจับ บุคคลขึ้นมีให้พร้อม ให้ดูรอยเม็ดอาร์ค marking เหมือนเดิมครับสวยๆ ไม่มีการเคาะงานเพิ่มเติมหรือการตัดต่อในส่วนตรงงานครับ เราทำการให้ดู ลายของตัวรอยโครงสร้างนะครับ เม็ดอาร์คกลมๆเดิมๆจากโรงงานเลย ในส่วนของงานเสา B สวยๆ มีสติกเกอร์ของการเติมลมยางให้ครับ รอยหัวน็อตเหลี่ยมเดิมๆสวยๆนะครับ ทั้งด้านบนด้านล่างงานสีเดิมๆด้านในครับจะได้เบาะปรับไฟฟ้าเหมือนกัน ทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นบุคคลด้านข้างครับแล้วก็บุคคลที่ขับ ว่าหนังสีน้ำตาลครับแท้ๆเดิมจากโรงงานครับตัดตะเข็บได้สีขาวนะครับพวงมาลัยคันนี้จะได้เป็นพวงมาลัย multifunction แล้วครับ ในส่วนของตัวรายละเอียดครับมีแอร์แบ็กด้านหน้าคู่หน้าให้แล้วครับฝั่งซ้ายครับเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายสั่งการด้วยเสียงได้ครับฝั่งขวาเป็นเกี่ยวกับ การปรับ display ครับเกี่ยวกับการเช็ค onboard ของตัวระบบ แผงหน้าไมค์ครับคันนี้เป็นปุ่มของตัว Push Start แล้วนะครับด้านข้างมีปุ่มของตัว Power Door Off ครับสามารถที่จะเปิดปิดการทำงานในส่วนตัวฝาท้ายไฟฟ้าได้ครับ ฝากระโปรงด้านหน้าครับกับถังน้ำมันเปิดได้จากด้านล่างเลยครับคันนี้ ระบบ Airbag มีให้ครับทั่วรถครับคันนี้ลายของตัวรถปี 2019 คันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการ สตาร์ทเครื่องให้ดู ลายของตัวภายใน ของตัวแผงหน้าไมค์ก่อนนะครับ ขออนุญาตนะครับ ในส่วนของรายละเอียดของตัวพวงมาลัยคันนี้ครับพวงมาลัย3ก้านครับเป็นวัสดุที่เป็นหนังหุ้มครับตัดกับงานครับลายไม้ด้านบนนะครับออกแบบดีไซน์มาค่อนข้างจะพรีเมียมอยู่แล้วครับแอร์แบ็กมีให้ทั่วรถเลยคันนี้ทุกจุดพวงมาลัยปรับได้4ทิศทางนะครับขึ้นลงครับดึงขึ้นดึงลงปกติมีระบบของการเล่น paddle shift ครับของระบบของการเข้าเกียร์ครับเกียร์ ลบกับเกียร์บวกครับเกียร์ลบฝั่งซ้ายเกียร์บวกฝั่งขวาครับระบบของตัว ไฟหน้าครับเป็นระบบของตัวออโต้แล้วนะครับคันนี้ แผงปัดน้ำฝนครับคันนี้ ยังเป็นในส่วนตัว manual ปกติ ฝั่งซ้ายเป็นวัดรอบครับกับปริมาณของตัว อุณหภูมิห้องเครื่องครับมี รายละเอียดของตัวหน้าจอครับดิจิตอลครับที่บอกการใช้งานคันนี้อยู่ที่ 29,913 นะครับ สามารถที่จะปรับ ลายของตัวการเช็ค onboard ตรงนี้ได้เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับให้ดู สามารถปรับ rate trip A trip B ครับสามารถปรับระบบของตัวเครื่องเสียง บนหน้าจอได้ปกติครับคันนี้ มีระบบของตัว setting ครับ Average ปกติ มีระบบของตัว Eco Mode ให้ครับฝั่งขวาเป็นความเร็วรอบครับกับปริมาณเข็มของตัวปริมาณน้ำมันนะครับ ในส่วนของวัสดุครับด้านข้างครับ มีลายของตัวที่วางแก้วน้ำ ขวดน้ำได้ครับ งานของตัวช่องแอร์จะเป็นสกินครับตัดด้วยสีบรอนซ์วัสดุด้านหน้าเป็นพลาสติกสีดำนะครับมีวัสดุหนังหุ้มด้านบน ของตัวคอนโซลนะครับที่เป็นหนังสีดำตัดตะเข็บได้สีขาวนะครับ ต่อมาครับลายของตัวงานช่องแอร์ครับสามารถปรับได้มีนาฬิกาสามารถปรับชั่วโมงกับในส่วนตัวนาทีได้ครับและมีปุ่มของตัว Emergency Light หน้าจอแท้ๆเดิมนะครับจากโรงงานเลยคันนี้ ยังไม่ทำการใส่ SD นะครับมี ระบบของการ แอปของตัว Navigator ให้ครับหน้าจอ 7 นิ้วคันนี้ พร้อมกับกล้องมองหลังด้านหลังนะครับมีระบบของการนำทาง Navigator ให้แล้ว มีสถานะของการทำงานของตัว Passenger Airbag ครับที่ผมอธิบายไปเบื้องต้นสามารถเปิดได้จากทางด้านข้างครับ ต่อมาครับลายของตัว Air เป็น Air อัตโนมัติแล้วคันนี้มีปุ่ม Power Outlet ขนาด 12 โวลต์และ 20 วัตต์ครับแล้วก็พอร์ตของตัว AUX USB คอนโซลด้านหน้าครับมีที่วางของเล็กๆน้อยครับแล้วก็ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำด้านหน้าเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติที่เป็น PRNDS ครับสามารถเล่นระบบของตัว shift ขึ้นลงได้ปกติเลย มีปุ่มของตัว Eco Mode ครับกับ Power Mode นะครับโทษทีครับระบบของการเลื่อนถลายครับหรือการทรงตัวล้อหลังมีให้ครับ ด้านข้างครับอยู่บล็อกเป็นวัสดุหนังสีน้ำตาลเหมือนกันครับตัดตะเข็บได้สีขาวนะครับแล้วก็จะมีด้านหลังจะมีพอร์ตของตัว Power Outlet ขนาด 12 โวลต์ 120 วัตต์ครับและช่องใส่ โทรศัพท์เล็กๆน้อยๆนะครับด้านหลังสามารถชาร์จแบตระวางโทรศัพท์ได้คันนี้สามารถแปลง ในส่วนของตัวงานที่เป็น USB นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตให้ดูก่อนด้านหลัง มีปุ่มลายของตัว ไฟนะครับที่เป็นไฟ AC 200 โวลต์ 220 โวลต์ครับโทษทีครับ100 วัตต์ครับ สามารถที่จะชาร์จด้านล่างได้ มีกระเป๋าจิงโจ้ให้น้องสองฝั่งนะครับ ในส่วนตรงงาน U-Box ครับเดิมๆนะครับ ค่อนข้างจะกว้างเลยคันนี้คอนโซลด้านหน้าของตัว Fortuner มีระบบของตัว Cool Box ให้แล้ว เกียร์ลิ้นชักครับมีให้พร้อมที่วางแก้วน้ำมีให้ครับภาษีพรบเราต่อให้ถึงปี 67 ถึงปีหน้าเลยรถปี 2019 ครับกับ Toyota ครับ Fortuner ครับรถ 7 ที่นั่งครับ PPV ครับพื้นฐานของตัว SUV ที่เป็นกระบะของตัว Revo คันนี้ ราคา 999,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าครับท่านใดครับสนใจครับสามารถเข้าดูรายละเอียดรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ต่อมาครับลายของตัวแผงบังแดด มีกระจกให้ นะครับในส่วนตัวแผงบังแดด ทีนะครับ แผงบังแดดมีไฟให้ ที่ใส่แว่นตาครับมีให้นะครับ ไฟคอนโซลจะเป็นไฟที่เป็น LED สีขาวสวยๆแล้วคันนี้ แผงบังแดดครับบานบุคคลที่ขับก็มีไฟให้เหมือนกันกระจกมองหลังเป็นตัดแสงแมนนวลปกติครับ รถสภาพสวยกับ Toyota Fortuner ครับ 2.4V เครื่องยนต์ดีเซลครับคันนี้รถ7ที่นั่งอเนกประสงค์ครับเลขไมล์อยู่แค่ 29,000 นะครับราคารถครับอยู่ที่ 999,000 บาทสำหรับลูกค้าครับท่านใดครับสนใจโทรมาที่เบอร์ 064 ครับ 146 6023 หรือแอดไลน์ตามเบอร์นี้นะครับเซลเม้งยินดีให้ทุกคำปรึกษาครับไม่ว่าจะเป็นอะไรของตัวรถหรือว่าไฟแนนซ์ครับเดี๋ยวเราพาชมดูรายละเอียดของตัวห้องเครื่องหน้ารถด้วยกันครับ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์คันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นเชื้อเพลิงดีเซลครับเป็นเครื่องยนต์เดียวกับตัว Toyota Revo ขนาด 2.4 นะครับคันนี้ครับเป็นตัว V นะครับเครื่องยนต์แรงม้าครับอยู่ที่ 150 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรครับรายละเอียดของตัวเครื่องยนต์ครับฝาครอบเครื่องมีให้นะครับไม่มีการดัดแปลงในส่วนตัวเครื่องยนต์ครับหรือรอยเชื่อมรั่วของตัวน้ำมันเครื่อง หัวน็อตครับเดิมๆนะครับรอยมาร์คสีแต้มสียังอยู่ครบนะครับเดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับทำการล้างห้องเครื่องครับเช็คระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบอยู่แล้วให้ดูริ้วรอยของตัวน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีรอยของการถอดของตัวชุดประแจนะครับรอยเม็ดอาร์ค marking ครับฉนวนความร้อนมีให้พร้อมด้านหน้าเม็ดอาร์คกลมๆเดิมๆนะครับจากโรงงานสติ๊กเกอร์มีให้ฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยถอดเหมือนกันถ้ามีถอดผมบอกมีถอดเลย หัวน็อตเรียงเดิมๆสวยๆครับด้านข้างแก้ฝั่งซ้ายระบบของตัวชุดเบรก ABS ครับเดี๋ยวผมทำการเช็คระบบของตัวน้ำมันเบรกให้ ในส่วนของตัวกล้องเดี๋ยวผมเช็คให้ครับรอยคานด้านหน้าแก้ฝั่งซ้ายเดิมๆนะครับหม้อน้ำไม่มีการถอดมานะครับในส่วนตัวด้านหน้านะครับฝั่งขวาครับสติ๊กเกอร์มก name plate ของตัวโตโยต้าครับมีเหมือนให้เหมือนเดิมแก้ฝั่งขวาครับไม่มีรอยถอดเหมือนกันหรือการชนโครงสร้างของตัวคานด้านหน้านะครับเป็นยนต์ของเราครับเปิดมา 23 ปีครับ warranty อยู่แล้วรถทุกคันครับคัดเกรดคัดคุณภาพครับถ้าลูกค้ารับรถไปนะครับเจอรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักครับทางเรารับซื้อคืน 100% เลยเรามี warranty ดูแลหลังการขายครับเกี่ยวกับระบบของตัวเครื่องยนต์ครับไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้า 30 วันหลังจากที่ลูกค้ารับรถไปครับตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับกับรถ PPV ครับ7ที่นั่งครับที่เป็นพื้นฐานของ SUV ของตัว Toyota Revo คันนี้ครับสามารถเข้ามาดูรายละเอียดรถได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับ สำหรับลูกค้าครับท่านใดครับที่สนใจหรือกำลังมองหาครับรายละเอียดของตัวรถ PPV ครับ7ที่นั่งครับอเนกประสงค์คันนี้กับ Toyota ครับ Fortuner 2.4V ครับปี 2019 ครับคันนี้เลขไมล์ครับอยู่ที่ 29,000 ครับราคารถครับอยู่ที่ 999,000 บาทครับคันนี้ลูกค้าผ่อนอยู่ที่ประมาณ 16,000 ครับ400ครับลูกค้าเงินเดือน 30,000 ตรงนี้โทรมาสอบถามกับผมได้ก่อนเลยหรือหาบุคคลกู้ร่วมตรงนี้ได้ครับไม่มีปัญหาครับยังไงโทรมาสอบถามกับทางผมได้เลยที่เบอร์064ครับ146 6023ครับหรือแอดไลน์ตามเบอร์นี้นะครับเรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารไฟแนนซ์ครับตามที่อยู่ของลูกค้านะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารที่บริษัทนะครับแล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ให้ครับคิดตามระยะทางครับเบื้องต้นทุกอาชีพของลูกค้าครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการครับประกันบริษัทครับหรืออาชีพของ ชาวสวนครับของการปลูกไร่สวนยางครับหรือทำนาตรงนี้โทรมาสอบถามกับทางผมได้เลยที่เบอร์ 064 ครับ 146 6023 หรือแอดไลน์ตามเบอร์นี้เลยครับรถของเราคัดเกรดคัดคุณภาพครับสบายสวยแล้วกับคันนี้เลย Toyota ครับ Fortuner 2.4V ปี 2019 นะครับ ฝากด้วยนะครับ EP แรกกับการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับกับทางช่องเม้งเพชรยนต์รถ PPV มือ 2 นะครับคันนี้ EP หน้าครับเรามีรายละเอียดของตัวรถคัดเกรดคัดคุณภาพนะครับสภาพสวยๆนะครับเราจะมาเสนอให้ทางลูกค้านะครับ วันนี้เม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ